สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาเรียนรู้เรื่องรีโมทอัจฉริยะนะครับ รีโมทอัจฉริยะมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ตัวแรกนะครับ ด้านบนสุดที่เป็นรูปรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณเรียกรถนะครับ เวลาเราจอดตามห้าง หรือตามสถานที่จอดรถมืดๆนะครับกลางคืน กดทีหนึ่งนะครับ จะมีไฟขึ้นนะครับ อ่า ส่วนตัวที่สองนะครับ เป็นลูกลำโพงนะครับ นี่คือสัญญาณการขโมย กดทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือการล็อกสัญญาณการขโมยของรถเรานะครับ จะมีไฟขึ้นนะครับ ไฟขึ้นกระพริบคือการล็อกสัญญาณการขโมยนะครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้ กระพริบนะครับ แดงคือสัญญาณการขโมยทำงานนะครับ เพื่อนๆ แล้วถ้าเราปลดล็อกก็กดอีกทีนึงนะครับ มันจะดังสองทีนะครับ สัญญาณจะไม่กระพริบแล้วนะครับ กลับมาเหมือนเดิม อ่า ส่วนตัวที่สามนะครับ คือสัญญาณคือการตัดสัญญาณ กุญแจอัจฉริยะเรากับระบบที่เขาเรียกกันว่าเตาแก๊สนะครับ คือตัวนี้นะครับ เราต้องกดให้มันเป็นสีแดงนะครับ จากเขียวเป็นแดง คือการล็อกนะครับ อ่าดูกันเลย อ่า นี่คือการล็อกนะครับ อะไรไม่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆ ทุกอย่างคือทำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่รีโมทอยู่ใกล้ๆก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าเราปลดล็อกเราก็กดที่เดิมนะครับ กดค้างไว้ให้เป็นสีเขียว ครับ ตอนนี้สัญญาณก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ คือการกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ โอเคครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่งที่ช่องใส่หมวก ออนทัวร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป